ไม่ได้
อ้าวทำไมเดินขากระเพกอย่างนั้นล่ะ
ช่างเหี่ยวรองเท้าหนูมา
ไม่ได้พาไปเอาต้องเหยียบขาพี่ได้พาเดินไปเอา เดินไปว่า
ทำอะไรกัน
เอามันเหยียบดินไม่ได้ไง
ช่างเหี่ยวหนูไปคนเอารองเท้าหนูมา
ฮะ ทรายกี่คัน สามมั้ง
ไม่แน่ใจเหมือนกันนะ
แล้วหินลงยัง
หายเจอเด้อ ช่างเหี่ยวไปไว้
พ่อรองเท้าน้องนุ่นไม่มาอยู่นี่
ไหน
นี่ทำไมมาอยู่นี่เอา
อ้าว เฮ้ยรองเท้าบินได้นี่หว่า
ช่างเหี่ยวบินได้
โอ้
ไอ้ไต่กับดาวรักเล็ก
เอาได้รองเท้าแล้วลุยเลยครับแก้แค้นครับ เอาเลยครับแก้แค้นแล้วครับ น้องนุ่นแก้แค้นเลยน้องนุ่น
ไม่ได้แกล้งรองเท้ามันลอย
แก้แค้นเอารองเท้าไปคืนครับอ้าวเพียงไปเลย เอาขึ้นน้ำเราขับรถไปเลย ไปขับรถไป เอาแล้วครับเอาแล้วครับ เหมือนลิงหลอกเจ้าเลยครับตอนนี้ครับ ไปเลยไปเลยนุ่น
สองตัวนี้
เจอกันไม่ได้กัดกันทุกที ทะเลาะกันทุกทีแล้วกัน เดี๋ยวกัดกันเดี๋ยว FC
เครียดแล้ว
เดี๋ยว FC ว่า
โกรธแล้ว
ดราม่าอีก
โกรธแล้ว
ถอดระแดงให้อย่างดีครับ ถอดระแดงให้อย่างดีเลย เอาไปน้องนุ่นออกไปก่อน
ออกมาเลยออกมาเลย
ขยับไปขยับไป เข้ามาอีกคันแล้วครับ เดี๋ยวผมจะปิดท้ายที่น้องนุ่นออกไปนะครับแล้วผมจะเริ่มต้นใหม่ครับ ไปเลยไปเลยนุ่น มา
เป็นไรร้องไห้ร้องไห้ทำไม ร้องไห้ทำไม